สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการข่าวประชาสัมพันธ์ โดยวส.934 อุทัยธานีนะครับสามารถติดตามรับฟังได้ทาง FM 88.75 MHz AM 1512 kHz วิทยุออนไลน์ www.rbs934.org นะครับแล้วก็เพจ Facebook Live วส.934 อุทัยธานี ติดตามก็ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ในช่วงเวลา 8:20 น.ถึง 8:30 น.โดยมีผมสิบเอกธีรเดชมีทองเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่ตรงนี้จะพาท่านฟังไปติดตามข่าวสารภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันนะครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยพลตรีอภิรัตน์ รามนัสผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ตรวจติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในงานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้งานพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนและงานเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงพร้อมให้คำแนะนำและแนวทางการปฏิบัติเพื่อให้เป็นไปตามแบบมาตรฐานงานช่างหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาณพื้นที่ตำบลเป้าหมายการพัฒนาอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์